ครับในคลิปนี้เรามาดูวิธีไล่วงจรนะครับ กินกระแสหลัง on ของ iPhone เจ็ด Plus นะครับตัว เจ็ด Plus นะครับ เจ็ด พี นะครับ iPhone เจ็ด Plus เนี่ยนะครับ การกินกระแสหลัง on เนี่ยหมายถึงอย่างไรนะครับ ใน ในช่อง YouTube ของผมเนี่ยทำไมผมถึงพูดเรื่องว่ากินหลัง on กินก่อน on กินกระแส ทำไมผมไม่สอนเรื่องว่า ช็อตตรงนี้ยกตัวนี้ออก นะครับ ไอ้พวกนั้นน่ะมันเป็น เรื่องของ ที่ว่ามันไม่ยั่งยืนนะครับถ้าเรารู้หลักการวิธีการโครงสร้างการไล่ step ของเครื่อง ว่าระบบเครื่องเนี่ยมันมีไฟแบบไหนยังไงเนี่ย อันนี้คือการซ่อมที่แบบยั่งยืนคือการเรียนจริงๆนะครับไม่ใช่การก๊อปปี้เขาว่า อ่าเห็นเขาบอกว่าตัวนี้ช็อตดีดตัวนี้ออกอาการการช็อตการเสียเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันทั้งหมด นะครับแม้ว่าจะช็อต หลัง on เหมือนกันแต่มันไม่ได้มีจุดเดียวที่จะช็อต แต่ถ้าเรารู้จักวิธีการไล่รู้จักวิธีว่าโครงสร้างของไฟหลัง on ไฟก่อน on มันคืออย่างไรเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเป็นความรู้ที่ยั่งยืนที่จะทำให้เรารู้ นะครับ คือในช่องของผมเนี่ยผมจะสอนโครงสร้างหลักการและวิธีการ นะครับ อ่าเรามาดูกันการช็อตหลัง on นะครับช็อตหลัง on มันหมายถึงอะไรนะครับช็อตหลัง on ก็หมายถึงว่า เราจับ สาย power supply เนี่ยฟึบ นะครับเดี๋ยวผมเอาสีแดงดีกว่า สีแดงนะครับเราจับสาย power supply ปุ๊บ นะครับ จับสาย power ไว้อ่านี้คือขั้วแบตเตอรี่นะครับขั้วบวก อ่าขั้วแบตเตอรี่ ขั้วบวก ขั้วลบนะครับ พอใส่ขั้วแบตเตอรี่เข้าไปในบอร์ดโทรศัพท์อันนี้เป็นบอร์ดนะครับ บอร์ดโทรศัพท์เนี่ยอ่าปุ๊บเข้าไป มี เรา ยังไม่ได้กดเปิดเครื่องก็จะไม่กินกระแสตรงนี้ก็จะไม่มีกระแสเกิดขึ้นตรง A เนี่ยนะครับเนี่ยไอช่องนี้ ช่องนี้เป็นกระแสช่องนี้เป็นแรงดันนะครับอ่าช่องนี้เป็นกระแสช่องนี้เป็นแรงดันอ่าสมมติว่าแรงดัน V เนี่ยตั้งไว้ที่สี่โวลต์นะครับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ โวลต์ กระแสเนี่ยตั้งไว้ที่ห้าแอมป์นะครับตั้งไว้ที่ห้าแอมป์สมมติว่าเราจ่ายไฟเข้าไปถ้าบอร์ดปกติเนี่ยนะครับบอร์ดปกติเนี่ย เราจ่ายไฟเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะ ไม่มีการกินกระแสเลย มันก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ แอมป์ นะครับอ่าแต่ถ้ามันมีการกินกระแส อ่าตรงนี้ ตรงนี้ตั้งไว้ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ โวลต์นะครับนะ ถ้ากินกระแสถ้ามีการกินกระแสก่อน on ถ้าใส่ไฟแบตเตอรี่เข้าไปปุ๊บ จ่าย power supply เข้าไปก็จะมีการกินกระแสทันทีเลยอย่างนี้ แต่ถ้ามันไม่กินก่อน on มันกินหลัง on นะครับการกินหลัง on เนี่ยก็ หมายถึงว่าเราจับ power supply เข้าไปแล้วนะครับจับสาย power เข้าไป อ่าเข้าไปที่ขั้วแบตเตอรี่อันนี้เป็นบอร์ดโทรศัพท์นะครับบอร์ดโทรศัพท์ มันก็จะมีสวิตช์กด on เครื่องอ่ากด on เครื่องเนี่ยพอเรากด on เครื่องปุ๊บกดปุ๊บมีการกินกระแสกระโดด กินไม่เป็นไปตาม step ของการเปิดเครื่องกินกระแสกระโดดไปที่ ศูนย์จุดสองหนึ่งศูนย์ แอมป์ นะครับเพราะ step การกินกระแสมันก็เหมือนเราเดินเราเดินก้าวที่หนึ่งก้าวที่สองก้าวที่สามก้าวที่สี่ก้าวที่ห้าก้าวที่หก จนขึ้นไปถึง เจ็ด แปด เก้าสิบอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ เวลาเราลงเราก็ลงตาม step มันเหมือนกัน มาจนถึงหนึ่ง อ่าเริ่มจากศูนย์เนี่ยก็ลงมาถึงศูนย์ มันก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันเนี่ยก็คือ step การเปิดเครื่องของโทรศัพท์มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเรากดเปิดเครื่องปุ๊บกระโดดไปขั้นที่สองเลย ทำไมมันขั้นไปข้ามไปขั้นที่สองเลยก็มันมีปัญหาอยู่ ไม่รู้ว่าตรงส่วนไหนมีปัญหาแต่มันกระโดดหรือกระโดดไปขั้นที่สามหรือกระโดดไปขั้นที่ห้าเลยอันนี้คือเขาเรียกว่ากินหลัง on เครื่อง นะครับมันก็จะกระโดดไปอย่างนี้อันนี้คือลักษณะการกินหลัง on เครื่องอ่ามันก็จะกระโดดปรึ้งไปเลยนะรู้จักแล้วนะครับกินหลัง on มันจะกินกระโดดแบบไหนแบบนี้นะครับทีนี้เรามาดูว่าการกินหลัง on เนี่ยไฟอะไรบ้างที่มันจะทำให้ เสียหายเวลาเรามาดูวงจรในการซ่อมนะครับเราก็เปิดวงจร เราเปิดวงจรขึ้นมานะครับวงจร ในการซ่อมโทรศัพท์นะครับ ที่ประกอบ schematic ใน ไว้สำหรับดู วงจรในซ่อมเนี่ยนะครับ พอเราเปิดวงจรขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมาดูว่า เนี่ยเราก็ไล่เข้าไปเลยตั้งแต่ไฟ V แบตตาม step มันเลยนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าไฟหลัง on ช็อตเนี่ยเราจะไปดูอะไรแต่ว่าเรา ถ้าเราไม่รู้เลยเราก็ต้องไล่เข้าไปตามระบบก็คือ V แบตเตอรี่อ่าเราก็มาจิ้มที่ V แบตเตอรี่ของ ลาย ลาย V แบตเตอรี่ของไอ้ บิลบอร์ดเนี่ยนะครับปุ๊บมันก็จะวิ่งมาอ่านี่ลาย V แบตพอลาย V แบตเนี่ยมันโชว์ขึ้นแล้วลายอ่า พี พี แบต วี ซี เนี่ยต่อไปมันก็เป็นลายไฟ main นะครับลายไฟ main ปุ๊บ ลายไฟ main ปุ๊บเนี่ยวิ่งมาทั่วบอร์ดเลยลายไฟ main นะครับ เด้งไปไหนละ เมาส์ไม่ค่อยดี นะครับลายไฟ main มันก็จะวิ่งมาทั่วบอร์ด มันก็จะมาเข้าที่ ไอ ซี Power ทีนี้ไฟที่เราต้องไล่นะครับ เนี่ยเราก็ double click ที่ ไอ ซี Power เนี่ย กลุ่มของไฟ กินกระแสหลัง on เนี่ยก็คือกลุ่มของไฟ พวกไฟ buck กับไฟ แอล ดี โอ อันนี้เป็นกลุ่มของไฟอะไรครับ มี L เนี่ย มี L เนี่ยก็คือกลุ่มของไฟ buck นะครับ ไฟ buck ตัวนี้ไฟ buck อ่าผมจะย้ำเสมอใน ทุก ครั้งที่ผมสอนเรื่องการกินหลัง on นะครับ ไฟ buck นะครับ ไฟ buck ตัวนี้จะเป็นไฟกระแสสูง นะครับ ไฟกระแสสูงแรงดันต่ำนะครับ ไฟกระแสสูงแรงดันต่ำนะครับ ไฟ buck เนี่ย ชุดไฟ buck เนี่ยจะเป็นไฟแรงดันไฟกระแสสูงแรงดันต่ำอันนี้เป็นลายไฟเลี้ยง ซี พี ยู ไฟเลี้ยง จี พี ยู นะครับ เราก็ไล่ เราก็ไล่วัดเลยนะครับ เราก็ไล่วัดตามเนี้ย ไล่วัดสองส่วนของไฟ buck เนี่ยนะครับ ไฟ buck เนี่ยมีกี่ buck เนี่ยนะครับ เนี่ยส่วนของไฟ buck เนี่ยส่วนของไฟ buck buck ศูนย์ buck หนึ่ง buck สอง buck สาม buck สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า buck เนี่ยนะครับเนี่ยเราก็ไล่ลงไป อันนี้คือชุดส่วนของไฟหลัง on เวลามันช็อตหลัง on เนี่ยกลุ่มไฟชุด buck ชุดและนี้ เราก็ต้องไล่ดูว่าเราก็มาวัดดู เราใช้มินมัลติมิเตอร์เนี่ยกิ้มเก้าครั้งเราก็รู้แล้วว่าลายไหนช็อตไม่ช็อตโหลดรั่ว leak เนี่ยกิ้มไปเนี่ยกิ้มไปเนี่ยสมมติเราจะวัดว่าลาย ซี พี ยู ช็อตไหมอ่า ลาย ซี พี ยู ช็อตไหมเราก็มาเลือกที่หัว C ตัวใดตัวหนึ่งอ่าเลือกที่หัว C ตัวนี้เนี่ยเราก็มากิ้ม กิ้มที่ตรงนี้เนี่ยกิ้มตรงเนี้ย เนี่ยกิ้ม มิเตอร์มัลติมิเตอร์วัดจุดนี้เลยปุ๊บ ช็อตไหมไม่ช็อตไม่โหลดไม่รั่วไม่ leak อ่าผ่าน เราก็ไปไล่ต่อไปทีนี้ไล่ต่อไปปุ๊บ เอาลาย จี พี ยู ช็อตไหม นะครับลาย จี พี ยู ปุ๊บอ่าเราก็มากิ้มที่หัว C จุดนี้ ในบอร์ดจริงมันอยู่ตรงไหนเราก็ไปดู เทียบกับวิวบอร์ดตัวนี้อ่ากิ้มปุ๊บเข้าไป วัดย่านไดโอดดูที่ว่ามีค่า ไดโอด อ่าเท่าที่วงจรเขากำหนดไว้ไหม นะครับอ่าเราก็ดูว่าอ่า ในค่าไดโอดตัวนี้มันมีค่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ โวลต์อ้าว ทำไมอ่ะเราจะรู้ได้เหรอว่ามันช็อตหรือไม่ช็อตค่าไดโอดมันขึ้นมาอย่างนี้ เราก็ต้องวัดย่านความต้านทานดูว่ามันมีค่าความต้านทานไหมอ่านะครับ ไล่เข้าไป อ่าไล่ชุดนี้ผ่านเนี่ยเราก็จิ้มไปอย่างเงี้ยนะครับอ่าเรามาดูชุด พี พี เอส โอ ซี เนี่ย System on Chip เนี่ย พี พี หนึ่ง วี แปด เอส ดี RAM อ่า พี พี V พี พี หนึ่ง วี หนึ่ง S RAM S D RAM เนี่ยนะครับ แล้วก็ System on Chip Fix เนี่ยตัวเนี้ยแล้วก็ หนึ่งจุดสองห้า buck นะครับ S RAM อ่า พี พี จี พี ยู S RAM นะครับเนี่ย สองจุดแปด ยูท่า U พวกเนี้ยนะครับ เราก็ไล่มาดูอ่าเรากิ้มแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครั้งเนี่ย นะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ อาการกินกระแสไม่เป็นนะครับ ว่ากินกระแส กินกระแสกระโดดไป สองร้อย มิลลิแอม สามร้อย มิลลิแอม สี่ร้อย มิลลิแอมเราจะไปดูที่ลายไหน เราวิเคราะห์อย่างเงี้ยไม่เป็น นะครับ เราไม่ได้เรียนเราไม่ได้วิเคราะห์เรื่องกระแสเป็นเนี่ยนะครับ เราก็ต้องไล่ทีละชุดนะไล่ไปเลยไล่ทีละชุดปึ้งปึ้งปึ้งไปนะครับ เราซ่อมไปบ่อยๆเนี่ยเราจะจำเองรู้เองนะครับว่ากินกระแส มากน้อยแค่ไหนจะไปเท่าไหร่ แต่สำหรับผมผมจะรู้ว่า กินกระแสกระโดด step เท่านี้ไปเท่านี้นะครับ เพราะผม รู้ว่าวงจรมันกินกระแสมากกินกระแสน้อย แต่ถ้าเราไม่รู้ อันนี้ผมสอนในเรื่องไม่รู้ ก็เราก็ไล่ไปเนี่ยไล่ไปเลยนะครับเนี่ยเก้าครั้ง มีทั้งหมดเก้า buck ก็คือ buck ศูนย์ถึง buck เก้าก็สิบครั้งนะครับ สิบครั้งตัวนี้จิ้มไปมีลายไหนช็อตถ้าไม่มีลายไหนช็อต ทีนี้เราก็มาดูไฟต่อไปก็คือ ไฟ แอล ดี โอ เนี่ยไฟ แอล ดี โอ เนี่ยนะครับมีกี่ แอล ดี โอ มีทั้งหมด แอล ดี โอ มีทั้งหมดตัวเนี้ยมีทั้งหมด สิบเก้า แอล ดี โอ เนี่ยเราก็วัดทั้งหมดชุด สิบเก้า แอล ดี โอ เนี่ย นะครับเราอยากรู้ว่า แอล ดี โอ นี้มันอยู่ตรงไหนก็เหมือนเดิมนะครับเอาสมมุติว่าเราจะวัด อืม แอล ดี โอ หนึ่ง อ่าวัด แอล ดี โอ หนึ่ง เราก็มาจิ้มที่หัว C ตัวนี้ แอล ดี โอ หนึ่ง ก็คือชุดนี้ เนี่ย แอล ดี โอ หนึ่ง ลายวงจรมันก็จะบอกไปว่า แอล ดี โอ หนึ่ง เนี่ย แอล ดี โอ หนึ่ง พี พี สาม วี สาม ยู เอส บี เรามาจิ้มที่หัว C ตัวนี้ C หนึ่งเก้าหนึ่งหก อ้าว C หนึ่งเก้าหนึ่งหก อยู่ตรงไหนเราก็ double click เข้าไป ปึ๊บ C หนึ่งเก้าหนึ่งหก C นี่เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมา C หนึ่งเก้าหนึ่งหก ก็คือตัวนี้เนี่ยตัวนี้ C หนึ่งเก้าหนึ่งหก นี่ C หนึ่งเก้าหนึ่งหก นะครับเราก็มาวัดที่หัว C ตัวนี้ ว่ามันช็อตไหมลายเนี้ยช็อตไหมคือถ้ารู้ว่ามันช็อตเราก็หาตัวช็อตว่า จิ้มไฟเข้าไปที่หัว C ตัวเนี้ยว่า ไอ ซี หรือว่า C มันช็อตอยู่นะครับเราก็ไล่ไปทีละลายนะครับทั้งหมดมีกี่ลายล่ะถ้าเราเราไม่รู้ step การกินกระแสเนี่ยว่า ช็อตกระแสที่หนึ่งแอมป์มิลลิแอมป์สองแอมป์ ศูนย์จุดสามมิลลิแอมป์สี่แอมป์อะไรเนี่ย เราก็ไล่ไปทีละทีละชุดนะครับเราก็ไล่ไปทีละชุดมันไม่ได้ยากเย็นอะไรมันไม่ได้มีเป็นร้อยเป็นพัน นะครับมันมีแค่นี้จิ้มไปลายที่หนึ่งลายสองสามสี่สิบเก้าครั้งก็รู้แล้วว่าลายไหนมันช็อตอยู่นะครับในเรื่องของการ ช็อตหลัง on เนี่ยนะครับถ้าไล่ไปแล้ว มันต้องเจอนะครับถ้าเราไล่นอกจากว่าเราจะไม่หามันมันถึงจะไม่เจอนะครับพวกอาการเครื่องเปิดไม่ติดช็อตหลัง on เนี่ย มันไม่ได้ยากนะครับช็อตก่อน on ช็อตหลัง on เครื่องเปิดไม่ติดเนี่ยหาพวกเนี้ย หาอยู่ในชุดพวกเนี้ยยังไงก็เจอรู้ว่าตัวไหนช็อตไม่ช็อตแน่นอนนะครับ แล้วก็ ชุดนี้ นะครับเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้ step การไล่วงจรมันไล่ให้ครบนะครับไล่ให้ครบว่ามันมี C ตัวไหนบ้างอ่าสมมุติว่าลายนี้ สองจุดเก้า เอ็น เอช สองจุดเก้า เอ็น เอช เราก็ไล่มาไล่ตึ๊ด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 นี่มันมาที่ C ตัวนี้อ่า C ตัวนี้ฟึบเนี่ย มันมีกี่วงจรชุดนี้มันไปไหนบ้างเราก็ดูสีมันที่มันขึ้นมามันมี C ตัวนี้แล้วก็เข้ามาที่ ไอ ซี Power เลย นะครับพวกเนี้ย ก็ไล่ไล่ไปตามเนี้ยนะครับหรือว่าจะดูชุดไฟเลี้ยง NAND อ่า พี พี NAND เนี่ย ศูนย์จุดเก้า NAND นะจุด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 ไล่ไปที่ ศูนย์จุดเก้า NAND นะครับเนี่ยไล่ไป อ่าสอง ไฟเลี้ยง NAND อ่าดูชุด พี พี วี สาม NAND เนี่ยตัวเนี้ยชอบช็อตบ่อย ที่สุดเลย เราก็ไล่ไปนี่ นี่นะครับ พี พี วี สาม เลี้ยง NAND นี่เห็นไหมครับ C บึ้มเลยอ่ามันอยู่ตรงไหน อ่ามันอยู่ตรงนี้ เนี่ยไฟเลี้ยง NAND นะครับเนี่ยพวกเนี้ย ชุดพวกนี้ถ้าเรารู้จัก step การกินกระแสเนี่ยเราจะรู้เลยว่ากด on ปุ๊บกินกระโดดไปเท่าไหร่ เราจะไปเพ่งเล็งที่ตัวไหนนะครับเรารู้เลยนะครับเนี่ยคือ step การกินกระแสสิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะครับ อ่า เนี่ยวิธีอันนี้คือผมบอกวิธีการไล่วงจรนะครับการดูวงจรแล้วก็มาวัดที่จุดนี้ถ้าวัดที่หัว C ตรงนี้ช็อต เนี่ยวัดที่หัว C ตรงนี้ ตีดขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ โวลต์เนี่ยวัดย่านไดโอดเนี่ยนะครับวัดย่านไดโอดเนี่ย ปึ้งก็แสดงว่า ถ้าไม่ C ก็ ไอ ซี อ่า NAND ตัวเนี้ยช็อต อ่าแล้วก็จ่ายไฟเข้าไปแทงไปไฟไปที่หัวเนี่ย ไฟตัวนี้มันลาย สามจุด ศูนย์ โวลต์เนี่ยเราก็จ่ายไฟสองโวลต์ สองอ่าสองแอมป์สามแอมป์สี่แอมป์ก็ว่าไป ค่อยไล่ step ขึ้นไปแทงปุ๊บเข้าไป ลมควนก่อนปุ๊บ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 ถ้า C ร้อนก็แสดงว่า C ตัวนั้นตัวใดตัวหนึ่งช็อตอยู่ เราวัดจุดเดียวเนี่ย ตัวสีแดงทั้งหมดที่มันโชว์อยู่เนี่ย ก็คือส่วนที่ทำให้ช็อตได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะมันเป็นลายวงจรเดียวกันนะครับ เนี่ยคือชุดลายวงจรเดียวกันเนี่ย ชุดเนี่ยที่มีสีแดงอยู่เนี่ย ที่มันขึ้นโชว์สีแดงที่เขาให้เห็นอยู่เนี่ยนะครับนะอันนี้คือ schematic มันเนี่ยพวก C พวกเนี้ยประกอบไปด้วย เป็นลายวงจรกองให้ลาย พี พี สาม วี ศูนย์ แนนเนี่ยนะครับอ่ามันก็จะอยู่ในเนี้ยทั้งหมด อันนี้ตัว NAND นะครับ นี่คือวิธีการไล่วงจรว่าเราจะซ่อมด้วยวงจรแบบไหนแบบนี้แหละครับเนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้ง่ายที่สุดแล้วเรื่องการซ่อมโทรศัพท์ iPhone เนี่ยนะครับ เพราะมันมีวงจรมันไม่เหมือนเครื่อง Android เครื่อง Android เนี่ยตัวไหนไม่มีวงจรเนี่ยเราต้องมานั่งไล่ทีละตัวทีละตัว นั่งใช้มัลติมิเตอร์เนี่ยนั่งไล่กิ้มวัดวัดสุ่มเอานะครับ แต่เครื่อง iPhone เนี่ยเกือบทุกรุ่นเนี่ยมีวงจรให้เราไล่วงจรง่ายนะครับ ลองไปไล่ดูนะครับ ถ้าช็อตหลัง on กินกระโดดเราต้องมาเพ่งเล็งที่ชุดไฟอะไรหนึ่งชุดไฟ buck นะครับเนี่ยชุดไฟ buck ทั้งหมดเนี่ยเนี่ยชุดไฟ buck หน้าเนี้ยทั้งหมดเลยจิ้มไปเลยสิบครั้งรู้เลยว่าลายไหนช็อตจึ๊บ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 ไป ไม่มีไฟ buck ไม่ช็อตก็มาไล่ไฟ แอล ดี โอ ทีเนี้ยไฟ แอล ดี โอ ทั้งหมดกี่ แอล ดี โอ เนี่ยชุดเนี้ย แอล ดี โอ ทั้งหมดช็อตตัวไหนก็ไล่หาไปนะครับ มีอยู่แค่นี้ง่ายมากซ่อม iPhone เนี่ยนะครับในคลิปนี้ก็รู้แล้วนะครับว่ากินกระโดดกินกระแสกระโดด กด on แล้วกินกระแสกระโดดช็อตหลัง on เราจะไล่วงจรหาจุดเสียได้แบบไหน สวัสดีครับ รับรองว่าไม่มีใครสอนแบบผมที่ผมสอนนะครับ ส่วนมากเขาก็จะปิดบังสอนในห้องเรียนกันเป็นห้องปิด อันนี้ผมเปิดให้เลยครับ สวัสดีครับ